ประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติร่วมเสวนา Smart Farmer อนาคตการเกษตรประเทศไทย เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2565 นายประพัฒน์ ปัญญาชาติรักษ์ ประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติ ร่วมการเสวนาเรื่อง Smart Farmer อนาคตการเกษตรประเทศไทย พร้อมด้วยนายสมชาย ชาญณรงค์กุล วุฒิสมาชิก อดีตอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร นายมานพ แก้วโกย ผู้บริหารบริษัท Nature Food Product and Marketing ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ จัดโดยศูนย์อาเซียนศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ ทั้งนี้ งานเสวนาดังกล่าวจัดขึ้นภายใต้การสร้างความเข้าใจประโยชน์ FTA สร้างเครือข่าย FTA Club รุ่นที่ 1 เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเรื่องการค้าเสรี กฎระเบียบทางการค้า และประโยชน์ของความตกลงการค้าเสรีหรือ FTA รวมทั้งการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ เพื่อนำไปสู่การสร้างเครือข่ายของผู้ที่สามารถถ่ายทอดข้อมูล ความรู้ ความเข้าใจที่ถูกต้อง ในการเจรจาความตกลงทางการค้าเสรี ให้ผู้ที่อยู่ในองค์กรและประชาชนทั่วไปในทุกภาคส่วน ได้ตระหนักถึงความสำคัญของความตกลงการค้าเสรี และพร้อมเป็นกำลังสำคัญในการก้าวเดินต่อไปในการเจรจาการค้าเสรีของไทยที่จะเกิดขึ้นในอนาคต สภาเกษตรกรจังหวัดพังงาประชุมหารือข้อเสนอและแนวทางแก้ปัญหาปัจจัยการผลิตที่มีราคาสูง เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 นายธีระพงศ์ ตันติเพชราภรณ์ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดพังงา ร่วมประชุมหารือข้อเสนอและแนวทางแก้ปัญหาปัจจัยการผลิตที่มีราคาสูง นายเถลิงศักดิ์ นุชประหาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานในการประชุม ณ ห้องรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา ศูนย์ราชการจังหวัดพังงา โดยมีเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพังงา สหกรณ์จังหวัดพังงา พาณิชย์จังหวัดพังงา พัฒนาที่ดินพังงา และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องร่วมประชุม ทั้งนี้ด้วยจังหวัดพังงาได้เล็งเห็นถึงปัญหาปัจจัยการผลิตที่มีราคาสูง เนื่องจากราคาน้ำมันที่มีราคาสูงมาก และทำให้เกษตรกรภายในจังหวัดพังงาได้ลงทุนซื้อปุ๋ยเคมีที่มีราคาสูง เพราะเกษตรกรไม่มีทางเลือกในการทำปุ๋ยด้วยตนเอง หรือไม่มีทางเลือกในการซื้อปุ๋ยที่มีราคาถูก ซึ่งปุ๋ยที่มีราคาถูก มีธาตุอาหารที่พืชต้องการเอาไปเลี้ยงต้นมีค่อนข้างน้อย จึงทำให้ผลผลิตออกมาจำหน่ายได้ไม่คุ้มทุน สภาเกษตรกรจังหวัดพังงาจึงได้จัดประชุมคณะทำงานศูนย์ยุทธศาสตร์และการขับเคลื่อนการเกษตร ซึ่งที่ประชุมมีมติเห็นชอบให้จัดทำข้อเสนอขึ้นเพื่อยื่นต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อรับทราบปัญหาและหาแนวทางแก้ไข ด้วยการเสนอให้เกษตรกรหันมาใช้ปุ๋ยสูตรต่ำแทน สนับสนุนให้เกษตรกรใช้ปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพ โดยให้สถานีพัฒนาที่ดินพังงา สนับสนุนปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพ และหัวเชื้อน้ำหมัก ให้เกษตรกรในชุมชนไปขยายผลการใช้ต่อ โดยที่ประชุมได้มีมติให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการร่วมกัน และให้คัดเลือกหมู่บ้านตัวอย่างจำนวน 1,605 หมู่บ้าน เพื่อดำเนินการให้เห็นว่าสามารถลดต้นทุนการผลิตได้จริง โดยเริ่มจากการตรวจดิน การปรับปรุงดิน การวิเคราะห์ดิน และการใส่ปุ๋ยโดยการผสมแม่ปุ๋ยใช้เอง สภาเกษตรกรจังหวัดจันทบุรีร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีจัดงาน กัญชาทางการแพทย์เขตสุขภาพที่ 6 บูรพารวมกัญ มหัศจรรย์กัญชา สร้างสุขภาพ สร้างงาน สร้างรายได้ 6-8 พฤษภาคม นายธีระ วงษ์เจริญ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดจันทบุรี กล่าวถึงการจัดประชุมวิชาการกัญชาทางการแพทย์ ซึ่งสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดจันทบุรี ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรี จัดงานการประชุมวิชาการกัญชาทางการแพทย์ เขตสุขภาพที่ 6 บูรพารวมกัญ มหัศจรรย์กัญชา ระหว่างวันที่ 6-8 พฤษภาคม 2565 ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ อาคาร 36 มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี เพื่อสร้างการรับรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง เกี่ยวกับกัญชาและกัญชง แก่บุคลากรทางการแพทย์ ประชาชน และผู้ประกอบการ รวมทั้งสนับสนุนการใช้กัญชาทางการแพทย์ และสุขภาพอย่างปลอดภัย การนำไปต่อยอดทางเศรษฐกิจ ซึ่งการจัดงานครั้งนี้มุ่งหวังให้ประชาชนได้รับสาระความรู้ ตั้งแต่เรื่องสายพันธุ์ต่างๆของกัญชาและกัญชง วิธีการปลูกว่าปลูกอย่างไร จึงสามารถเก็บผลผลิตและสร้างมูลค่าต่อไปได้ ที่สำคัญ ประชาชนต้องรับรู้สรรพคุณของพืชทั้งสองชนิดว่า สามารถนำไปใช้รักษาโรคได้อย่างไรบ้าง หรือสามารถนำกัญชากัญชงมาดูแลสุขภาพตนเองเบื้องต้นได้อย่างไร และใช้อย่างถูกวิธีจะเป็นประโยชน์มากยิ่งขึ้น โดยนายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานเปิดงานและปาฐกถาพิเศษหัวข้อ อนาคตเศรษฐกิจเพื่อคนไทย หลังปลดล็อกกัญชา กิจกรรมภายในงานมีการประชุมวิชาการ บูธนิทรรศการ บูธจำหน่ายสินค้า คลินิกกัญชาทางการแพทย์ การเสวนา การบรรยาย นายเดชา ศิริภัทร ผู้อำนวยการมูลนิธิข้าวขวัญ หมอพื้นบ้าน ทีมวิชาการ ศิลปิน